นี่คือร้านเดียวในประเทศไทยที่มีเตานึ่งแบบนี้ เตานึ่งแห่งความลับ วันนี้เรามาที่ภูเก็ตกันเพื่อที่จะมากินซีฟู้ดสุดพรีเมียม อาหารทะเลสดๆ ประมงใหม่ทุกเช้าทุกวัน แถมเตานึ่งของเขาเนี่ยไม่ได้แค่นึ่งได้อย่างเดียวนะคะ แต่ว่าด้านล่างมีความลับอยู่ด้วยค่ะ นั่นก็คือข้าวตุ๋นสูตรพิเศษของทางร้านรสชาตินะคะ
ซึ่งรส
ก็หอมทะเลมากค่ะ เนื่องจากเรานึ่งซีฟู้ดแล้วน้ำหยดลงไป ไปดูรีวิวเต็มๆกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนกัสจัง จีร่าเองนะคะ วันนี้กัสจังอยู่ที่ภูเก็ตค่ะทุกคน แล้วก็จะพาทุกคนมากินร้านซีฟู้ดที่หรูหราที่สุดในภูเก็ตเลยค่ะพาทุกคนไปดูบรรยากาศร้านก่อนเลย ตั้งแต่เราลงรถมานะคะ คือบริการดีมาก มีพนักงานต้อนรับ สวัสดีค่ะ เห็นไหมต้อนรับอีกแล้ว ร้านสวยมากคือมีบริเวณที่สามารถดื่มได้ด้วยนะคะ แล้วก็มุมด้านซ้ายมือของกัสจังเนี่ยก็จะเป็นมุมตู้ปลาต่างๆนะคะซีฟู้ดก็คือไซส์ใหญ่สดมาก เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยมีเรือประมงไปประมงเองตอนเช้าเลยนะคะ แล้วก็นำมาไว้ที่ร้านวันต่อวันเลยค่ะ อันนี้คือบรรยากาศร้านนะคะทุกคนอากาศดีมาก แล้ววิวก็สวยมากๆเลย ซึ่งโต๊ะที่เราเลือกนั่งอ่ะก็จะเป็นโต๊ะที่ชิดวิวอยู่แล้วนะคะสำหรับใครอยากมากินเนี่ยก็ walk in เข้ามาได้เลยนะป่ะเดี๋ยวเราไปกินอาหารกันดีกว่าค่ะ ของที่เนี่ยจะเป็นการนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีวิธีการทำยังไงไม่เคยทำมาก่อนเลย
ปลาจะนึ่งประมาณ4นาทีค่ะกุ้งมีหอยกั้งค่ะนึ่ง4นาทีแล้วปูนี่คือนึ่ง6นาทีค่ะส่วนผักตัวนี้นะคะจะนึ่งประมาณ5นาทีค่ะถ้าลูกค้านึ่งรวมกันหมดเลยก็อันที่นาทีเยอะที่สุดแล้วก็
ค่ะ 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 ก็คือ6 นาที
อันนี้คือเปิดค่ะและอันนี้จะเพิ่มอันนี้จะเป็นเพิ่มเวลาค่ะ
อ๋อมีเวลา
ถ้า
อ๋อ
ใช่ค่ะ ถ้า4นาทีก็คือกด4อย่างนี้ได้เลย
อ๋อ คือเราเซตเวลาตรงนี้ได้นะคะทุกคน ก็คือนี่กดเลย อ๋อ แล้วเขานี่มีเสียง steam ออกมาเลยแล้วเราต้องครอบเขาด้วยไหมคะ
ใช่ ครอบค่ะ
อ๋อครอบฝาด้วย อย่างนี้นี่เอง แล้วจริงๆ อย่างพวกซีฟู้ดซาชิมิเนี่ย กินเป็นแบบดิบๆได้ไหมคะ
ถ้าเป็นกุ้งนะคะเป็นกุ้งสามารถทานได้ค่ะแต่ว่าถ้าเป็นปลาจะไม่สามารถทานได้เพราะว่าปลานี้ก็คือจะเป็นชิ้นหนาแต่ถ้าเป็นซาซิมิก็คือเขาจะเชฟจะแล่บาง
ค่ะ โอ้ ค่ะ โอเค อันนี้คือเป็นซาชิมิเนาะ เพราะว่าเราเห็นมันมีวาซาบิด้วย
ใช่ค่ะ ใช่กินสดได้ค่ะ
โอเคน่ากินมากเลยอะ อาหารสดมาก ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> มาเดี๋ยวเราจะตั้งเวลาเป็น 6 นาทีเลยนะคะ <laughs> เพราะว่าเราจะนึ่งรวมค่ะทุกคน เราหิวมาก วอร์มเครื่องก่อนนี่ เขาเริ่มแบบ steaming และอารมณ์ห้อง steam นะคะ อาหารคือแบบสดมากจริงๆอะทุกคน พรีเมียมมากอุ้ยน่ากินมากเลยอะนี่ฉันไม่เคยทำอย่างนี้ที่ไหนมาก่อนเลยนะเนี่ย
เหมือนกันเปิดประสบการณ์เวอร์
ใช่ไหมครั้งแรกเนาะ ประสบการณ์เวอร์
ของโปรดใครคะเนี่ย
ไข่เชลล์ของฉันเอง
เราใส่ผักบ้างไหมอะ
ลืมไปเลย
ผักอยู่นู่นนะเพื่อน
<laughs> ไม่มีผักเลย เราใส่แบบนี้เลยนะ <laughs> คลุมน้องไปเลยนะคะ ประมาณนี้ก่อนนะทุกคนมาแล้วฝาครอบมาแล้วท่านทานครอบเลย นี่
เดี๋ยวหกป่ะหกป่ะ
กินแบบ 6 นาทีตอนนี้เหลือ4 นาทีครึ่งหอมมากเฮ้ยระหว่างที่เรารอนะคะ เราก็จะมาเริ่มกินอันนี้ก่อนเลยซาชิมิกุ้งค่ะทุกคนค่ะ เนื้อแบบใสแจ๋วมากเขามีวาซาบิมาให้ด้วยนะคะ นี่ คือกระทั่งชอบกินแบบ feel ซาชิมิแบบ lobster กุ้งอะไรแบบนี้มากเลย มันจะดูแบบกรอบๆใสๆกรุบๆเนาะขอลองเลยว่าจะสดขนาดไหนนะคะ โอ้ยเนื้อใสแจ๋ว อื้อหือ ได้ยินเสียงปะคือน้องเนื้อแน่นกรอบมาก มีความแบบหวานเบาๆคือสดมากๆเลยค่ะ อันนี้คือ ถูกต้องมาก หากินยากมาก รสชาติแบบนี้คือปกติอ่ะก็จะเจอกับ lobster ที่แบบกินดิบได้ในภัตตาคารจีนที่แบบราคาสูงๆหน่อย ซึ่งอันนี้ถึงมากเลยทุกคน ลองหน่อยไหมเธอ
อะไรซาชิมิหรอ ได้สิ
มันดีมากอะรอก่อน รอกล้องก่อน
สดมาก แบบกรุบๆเลยอ่ะ
เนื้อแน่นมาก ผัดผักค่ะ คืออาหารหลากหลายมากนะคะ ทุกคนค่ะ หิวแหละดูเวลา <laughs> อันนี้นี่กุ้งผัดซอสมะขามเป็นแบบของโปรดกัสจังเลยนะ กุ้งผัดซอสมะขามชอบมาก เรายังไม่ได้ชิมน้ำจิ้มซีฟู้ดเลยทุกคนขอแอบชิมนิดนึง โอ้โห ชอบ คือทุกคนถ้าเกิดติดตามกัสจังหลายคลิปแบบจะรู้ว่ากัสจังชอบน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบไหน คือกระจังไม่ชอบแบบเปรี้ยวจี๊ดโดด หรือหวานไปเลย หรือเผ็ดนำไปเลย อันเนี้ยทั้งเปรี้ยวทั้งหวานคือมันกลมกล่อม อันเนี้ยคือรสชาติที่กัสจังชอบ ถูกต้องมาก อร่อยแบบใช่เลยอ่ะ คือรสชาติที่กัสจังชอบมากเลยงั้นขอจิ้มหน่อยละกัน <laughs> จิ้มซีฟู้ด ดีมาก กลมกล่อมมาก
น้องร้องเหรอปะ
ว้าว <laughs> น่ากินมาก นี่คือนึ่งมาผักเปื่อยแล้วอะน่ากินมาก แล้วคือเนี่ยอยากรู้มากเลย เห็นใน VTR แบบ โฆษณาในร้านอะคือเหมือนเขาเอาถาดเนี้ยออกแล้วเหมือนจะมีข้าวอะไรประมาณเนี้ยข้างล่าง
หรอ
อันนี้เป็นเซตซีฟู้ดใหญ่เลยเนาะที่เราสั่งมานะคะ
ขอค่ะ
ก็คือรวมเลย นี่ก็จะแอบสั่งกุ้งเทมปุระมาด้วยนะ <laughs> ญี่ปุ่นมาก
เฮ้ยเขามีบาร์ญี่ปุ่นไงเออ
คือแบบร้านมีครบครันมากอะงงมากเลย คือกินเสร็จก็แบบ drink ต่อได้เลยนะ มีบาร์ <laughs> โอ้ยใหญ่ มันใหญ่ขนาดนี้กุ้ง เนื้อแน่นมากอะเด้งดึงสู้ฟันมาก ชิมปลาบ้างนะคะ ไง ละมุนอันนี้ก็คือ มีพี่ที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์นั่นแหละยูทูบเบอร์เนี่ยแนะนำมากินเรามาทริปนี้พอดีเราก็เลย จัดมาเลยขอสักหนึ่งทริปเพราะเขาบอกว่าควรมาถ่ายมากนะคะร้านนี้ อร่อยจริงคน ของทุกอย่างแบบคือสดอะรู้สึกได้ถึงความพรีเมียมนะคะความอลังการ คือเอาง่ายๆไปดูในห้องที่เขาแช่น้องดิ คือตู้แต่ละตู้อะไรเงี้ยคือบริเวณตรงนั้นนะคือสะอาดมากนะครัวอะไรเงี้ยสะอาดแล้วก็สดมาก
แล้วพรีเมียมจริงๆเพราะแบบน้องแบบไม่ได้ถูกเบียดอะ
ใช่
น้องแบบมีตู้ของตัวเองอะ
ใช่ได้เวลาดูดปูค่ะ เนื้อหวานมากอะ เขามีอุปกรณ์ให้ด้วยนะคะทุกคนสำหรับใครที่อยากกินก้ามปูก็จะมีที่หนีบด้วยเขามีถุงมือแต่ว่าเราไม่ใส่นะคะเราชอบลดมือเรา
เค็มๆนิดนึง
มันอร่อยดีมีอุปกรณ์ได้ใช้แล้วอันนี้เป็นที่หนีบก้ามปูเนาะนี่ก้ามใหญ่ๆอย่างนี้แล้วก็ใช้หนีบนะคะไฟเบลบอกหอยอร่อยมากขอชิมหอยก่อน
อร่อยมาก
น้องยังสดอยู่เลย
หนีบ
นี่ไงบางคนเขาถึงต้องใช้ถุงมือในการจับเนี่ยแหละ
ใช่เพราะมันร้อนมากจริง
ๆแต่ถุงมือไม่ได้ช่วยกันร้อนนะคะแค่กันเลอะ อร่อยนะอร่อยนะกินยากกินเย็น
หรือมันอร่อยเพราะมันกินยากวะ
มันอร่อยมาก
อร่อยมันกรึบมาก
กรึบมากอ่ะมันเด้งมาก ดูเนื้อกั้งค่ะทุกคนน้องขาวมากเป็นเนื้อเยอะมากเลยนะเนี่ย
ใช่
ดูดิ
โหเนี่ย
โอ้โห
มันต้องสดมากอ่ะ
เนื้อเยอะมากคือหลุดออกมาเลยโอ้โหเนื้อเยอะอย่างกับกุ้งถล่มน้ำจิ้มเข้าไปเลยค่ะ
ล้นช้อนไม่อยู่จริงค่ะ
<laughs> กัดจ้า ไม่ไหวนะทั้งคำ ใหญ่เกิน
โอ้โหโอ้โห
อร่อยมากคือกั้งเนื้อเขาคล้ายๆกุ้งเหมือนกันนะที่เนี่ยแต่ว่าเนื้อเขาก็จะ ร่วนกว่านิดนึง เหมือน texture เขาจะบางเบากว่าไม่กรอบเท่ากุ้งก็สะใจมากเนี่ยเนื้อเยอะมาก
ใครดูคลิปตี 2นะคะ
ก็ขอโทษด้วยนะคะ เขาบอกว่า signature ที่นี่จะมีถุงทองหรือถุงเงิน
ถุงทองถุงทอง
<laughs> ถุงเงินถุงทองงงแล้วนะแล้วก็มีหอยจ้อนะคะแต่ที่นี่เขาเรียกว่าหอยจ้อชิมอะไรก่อนดีใกล้ตัวแล้วกันนะถุงทองต้องจิ้มน้ำจิ้มอะไรปะ
ปกติจิ้มบ๊วยอะ
อันนี้ปะ เนี่ยน้ำจิ้มดำๆนี่ปะอ๋อคือถ้วยมันดำมันเป็นน้ำจิ้มบ๊วย อร่อยจริงอ่ะไส้เขาแน่นมากเดี๋ยวไปหอยจ้อนะคะของหนูกลืนแป๊บ <laughs> มาหอยจ้อค่ะ ด้วยความกรุบกรอบไม่ได้แค่จากแป้งแต่ข้างในอ่ะมีอะไรแบบหั่นมากรอบๆด้วยอ่ะโดยไส้ก็คือเยอะมากค่ะ
ข้าวอันนี้คือเราจะได้เมื่อไหร่ ต้องนึ่ง30 นาทีก่อน นึ่ง30 นาทีก่อนถึงจะได้
ทุกอย่าง30 นาทีเลยเหรอ
ต้องนึ่งโดยเวลารวมอ่ะให้มีของอยู่ข้างในอ่ะ30 นาทีแต่มีสลับเข้าสลับออก
ก็เดี๋ยวเราช่วยกันยัดทุกอย่างเข้าโอเค คือกระจังนึกว่าเราใส่ไปเลยแล้วเราเปิดเตา30 นาทีเลยแต่จริงๆแล้ว ก็คือรอบนึงอ่ะ6 นาทีใช่ไหมไม่งั้นเดี๋ยวมัน overcook เนาะเราจะนึ่ง6 นาทีเท่ากับว่าเราต้องทำกี่ครั้ง
ก็สามอ่ะ
5
เอ้ย หกห้าเออ โหห้าเลยเหรอ
<laughs> นักบัญชี <laughs> นักบัญชีฉัน
ไม่ หิวแล้วอยากกินข้าว
<laughs> ฉันถึงบอกว่าต้องรีบทำค่ะเพราะว่าต้อง30 นาทีเนี่ย
หกแล้ววะ
นะ6 ครึ่งด้วยซ้ำ
โอเค ไปค่ะ
อ่ะพอ50พอรีบ <laughs> แล้วก็มากินกุ้งเทมปุระกันต่อแล้วกันนะคะไม่เคยเห็นกุ้งเทมปุระที่สวยขนาดนี้มาก่อนเลยอะ เนื้อกุ้งด้านในคือฉ่ำมากสวยมาก กุ้งคุณนุ่มมากอะ เฮ้ยถึงเวลาแล้วทุกคนได้เปิดแล้วโอ้มันเป็นอย่างนี้หรอ คือมาเป็นแบบ ข้าวต้มปรุงรสค่ะนี่ดูว้าว นี่เศษๆนี่คืออะไรอ่ะ
กระเทียมเปล่า
เดี๋ยวเราต้องลองชิม
เราถามเขาก่อนไหม
ได้ <laughs> ต้องแบบติดอ่างนี่นะ โทษนะคะในนี้มันมีอะไรบ้างเหรอคะ
ซีฟู้ดเลยค่ะ
อ๋อซีฟู้ดเลยเป็นแบบเป็นชิ้นๆเนี่ยค่ะคือซีฟู้ดที่ตกลงไปจากที่เรานึ่งปะหรือว่าอ๋อไม่ผสมไว้อยู่แล้ว
อ๋อ
<laughs> ผสมไว้อยู่แล้วใช่ไหมคะอ๋อโอเคค่ะ เรามาชิมกันเขาบอกว่า สูตรพิเศษนะคะแล้วก็จะไม่เคยทานอะไรแบบนี้มาก่อนเลยอันเนี้ยน่าจะเป็นสไตล์จีนปะเนาะน่าจะเป็นสไตล์ที่คนจีนทานอะ <laughs>
อะไรจีนจีนอีกแล้ว เออ แต่ก็น่าจะใช่แหละ
อารมณ์แบบ
ไหนสิ
ข้าวก้นหม้อ <laughs> แต่ยังมีความซุป
ยังไง
คือมันหอมจริงๆอะคือรสชาติมันไม่ได้จัดจ้านอะไรมากนะ มันเป็นแบบรสชาติมันๆแต่ประเด็นคือกลิ่นอะมันขึ้นจมูกเป็นแบบกลิ่นซีฟู้ดที่เรานึ่งมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยค่ะมันอารมณ์แบบหอมซีฟู้ด
เอาจริงๆมันข้นมากเลยนะ
ใช่ แต่น้ำมันก็เยอะอะ
หอมมาก
หอมมากจ้าเครื่องปรุง
มิสปรุงอีกแล้วเหรอหนึ่ง
มิสปรุงหนึ่งแล้วปรุงเหมือนโจ๊กเลย <laughs> ถ้ามีไข่นะใช่เลย
ก็แต่มันให้อารมณ์โจ๊กนะ
<laughs> นี่นะเราก็สามารถใส่ซีฟู้ดที่เรานึ่งลงไปได้นะคะก็กินเป็นกับแล้วก็เรามีปูผัดผงกะหรี่ที่เรายังไม่ลองทานอีกนะคะคุณฟาเบลลองไหมคะ
กำลังจะบอกว่าไม่ต้องราดข้าวต้มแล้วล่ะมั้งคะ
เพราะว่า
น้ำเยอะเชียว
อยากกินเปล่าๆ ร้อน
มันร้อน
ร้อน
พักมากิน
เนอะ กินปูก่อนเฮ้ยปูนี้น่าจะกัดง่ายทุกคนขาเนื้อเยอะมากๆเลย ชิมรสชาติน้องกัน
เข้มข้นเนาะ
เข้มข้นมาก กินกับข้าวต้มได้เลยค่ะ
อร่อยเลยนะ
อร่อยเลยๆผสมกันอร่อยเวลาทุกคนเขาจะบอกว่าวันนี้เขา
อร่อยเลยจริง
enjoy eating มาก แล้วเนี่ยเป็นครั้งแรกนะคะ ที่กัสจังอ่ะได้เปิดประสบการณ์การกินซีฟู้ดที่แบบนึ่งนะคะ แล้วก็ยังมีข้าวต้มอยู่ข้างใต้อีก และซีฟู้ดที่นี่ก็พรีเมียมมากๆเลย คือใครอยากตามรอยนะคะ ตามมาได้เลยนะคะ ที่ร้าน mb all seafood นะคะ อยู่ที่ภูเก็ตเนาะ location ที่อยู่เดี๋ยวเราขึ้นไว้ให้อีกทีหนึ่งนะคะ แวะมาตามรอยกันได้ เดี๋ยววันนี้ขอปิดคลิปก่อน จะไปกินข้าวต้มแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ